สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับ วันนี้ซ่อมทีวี LG นะครับ อาการจอเป็นดวงขาวๆนะครับ ตัวนี้เป็น LG รุ่น 300C นะครับผม นี่ครับ LG นะครับ ถอดจอออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้ครับชัดเจนนะครับผม ต่อไปก็จะแกะดูข้างในอีกนะครับผม มันก็จะมีหลอดนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็คือ ฝาครอบหลอดนะครับ เป็นเลนส์เอาไว้กระจายแสงนะครับ ตัวนี้ผมใช้กาว UV นะครับ ก็จะมีหลอดไฟ UV แล้วก็จะมีกาว นะครับ เราหยดไปแค่หยดเดียวนะครับ กาวตัวนี้มันไม่ร้อนนะครับ ข้อดีคือมันไม่ร้อน มันก็จะทำให้ ฐานไม่ละลายนะครับ ตัวนี้เราก็จะตั้งอยู่บนฐานนะครับ ฐานมีอยู่3ขานะครับ เครื่องก่อนผมใช้กาวร้อนนะครับ ปรากฏว่ามันละลายนะครับ ติดเสร็จก็ แสงเพี้ยนหนักกว่าเดิมอีกนะครับผม ตัวนี้ใช้กาว UV นะครับ แล้วก็ ใช้แสง UV นะครับ ส่องเข้าไปนะครับ เดี๋ยวกาวก็แห้งเองนะครับ ตอนแรกเราหยอดกาว1หยดนะครับ แล้วก็ ใช้แสง UV ส่องเข้าไปนะครับ เป็นแสงสีม่วงๆนะครับ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับผม นี่ครับหยดไป1หยดนะครับ มันไม่ร้อนนะครับทำให้ หลอดไม่เอียงนะครับเวลาใส่ หลอดก็จะไม่เอียง แต่เราต้องใส่ที่ พยายามใส่ที่จุดเดิมให้ได้นะครับ แล้วก็ส่องไฟนะครับ ส่องไปเลยครับพักหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่แห้งหมด แห้งนะครับผม ลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ปรากฏว่าหายนะครับผม หายดีกว่าเดิมนะครับ อาจจะมีวงลางๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบจอใส่จริงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ตัวนี้ก็คือหลังเครื่องนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะ ทดสอบเปิดนะครับผม ปรากฏว่าหายนะครับผม ไม่มีร่องรอยให้เห็นเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวเก่านะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างนะตัวนี้คือใช้กาวร้อนนะครับ นี่ครับติดเสร็จหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ก็เลยต้องใช้กาว UV นะครับ โอเคนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม